สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเที่ยงวันที่ห้ามกราคมหกเก้าครับพี่น้องครับ เมื่อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับมีงัวสี่ชุดครับ แต่ว่า ชุดนี้สิเปิดแม่ลูกบุญธรรมครับไปเบิ่งแม่ลูกบุญธรรมก่อนครับพี่น้องครับ มาเบิ่งชุดแม่ลูกบุญธรรมครับรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ชุดแม่ลูกบุญธรรมครับลูกเป็นลูกช็อกโกแลตเด้อเปิดไว้สองหมื่นหกพันครับ สองหมื่นหกพันครับปกติเมื่อวานขายแยกครับแต่ตัวนี้ก็หมื่นสองพันห้า ตัวนั้นหัวลุ้นแม่แยกลูกกะหมื่นหกห้าร้อยรวมเป็นสองหมื่นเก้าแต่ว่ามือนี้จัดชุดโปรครับไปน้ำกันครับสองหมื่นหกพันผู้ใดสิรับ ผู้ใดสิรับ ฝ่ากโทรหาบ่าวตึงเด้อพี่น้องครับสองหมื่นหกพันจากราคาสองหมื่นเก้า อู้ ถูกถูกกว่ากันตั้งสามพันครับพี่น้องครับ ถ้าขายแยกสิแพงแน่ครับไปน้ำกันกะเหลืออยู่สองหมื่นหกเอ้าไผสิรับมือนี้ครับ สองหมื่นหกได้แม่ลูกบุญธรรมไปเด้อลูกบุญธรรมแม่บุญธรรมครับ ลูกเป็นลูกช็อกโกแลตครับไว้ เก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละครับสีนี่บ่ต้องห่วงครับสุดยอดอีหลีครับ สุดยอดอีหลีหน้าหนาเลยครับหน้าหนาหูหูแดงแดงเชื่องเชื่อง แดงช้ำๆแดงช้ำๆถ้าพี่น้องอยากได้ตัวเดียวนี่ลูกช็อกโกแลตนี่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับ ถ้าอยากได้แต่แม่ แม่แยกลูกดีก็หมื่นหกพันห้าร้อยรวมเป็นสองหมื่นเก้าแต่ว่าไปน้ำกันเอาสองหมื่นหก เอาสองหมื่นหกครับพี่น้องครับ มักแบบใดบ่าวตึงจัดให้ได้ครับ สองหมื่นหกชุดแม่ลูกบุญธรรม แม่หัวหลุนแม่มีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับสูงร้อยสี่สิบ ตัวนี้สูงร้อยยี่สิบครับตัวนี้ครับโอ้ยทั้งแดงทั้งหนา เบิ่งต่างข้อครับต่างข้อ เล็บงามเด้อหน้าขางามเมดงัวดีบ่มีตำหนิครับชุดนี้ครับ ชุดแม่ลูกบุญธรรมครับสองหมื่นหกพันครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นบ่เป็นแม่เพิ่นครับแม่บุญธรรมนี่สูงร้อยสี่สิบ โค้งสร้างใหญ่ลำโตยาว ถ้าแยกหมื่นหกครับแม่ครับ แม่บุญธรรมนี่หมื่นหกพันห้าร้อย ลูกบุญธรรมนี่หมื่นสองพันห้าร้อย รวมเป็นสองหมื่นเก้าแต่ว่าไปน้ำกันมือนี้จัดโปรเอาไปเลยสองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพันชุดแม่ลูกบุญธรรม โอ้โหดีเด้อครับงัวดีบ่มีตำหนิบ่มีปัญหาครับ บ่าวตึงคัดเกรดมาให้อย่างดี เพราะว่า มีแต่ เอฟ ซี สำหรับผู้ซื้อไปเลี้ยงครับ หางัวให้พี่น้อง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไปเลี้ยงต้องหางัวฮู้ งัวฮู้งัวดีงัวบ่เฒ่าครับ เพราะว่ามีแต่ เอฟ ซี เอาไปเลี้ยงเด้ นี่เลี้ยงเอาลูกเอาเต้าโดนๆครับสองหมื่นหกพันชุดแม่ลูกบุญธรรม สุดคุ้มแล้วครับชุดนี้ครับสุดคุ้มแล้ว พุ่นมีส่วนลดตั้งสามพันครับประหยัดไปอีกสามพันครับ ถ้าแยกกันไปมันสิแพงกว่ากันอยู่สามพันครับ ถ้าไปนำกันสิมีส่วนลดอยู่สามพันครับอ่ะเป็นสองหมื่นหกเด้อ จากสองหมื่นเก้าสองตัวนี่จากสองหมื่นเก้าเหลือสองหมื่นหกเอาไปเลยครับพี่น้องครับ อย่าต่อเด้อพี่น้องอย่าต่อเด้อนี่ ถือว่าราคาแบ่งปันให้แล้ว งัวราคานี่เกรดนี่ครับ หาบ่ได้อีกแล้ว เสียงอาจสิแหบสิแหงนะครับบ่ค่อยสบายปานใด อากาศเปลี่ยนแปลง เจ็บคอเจ็บข้างไปหมู่นั้นล่ะพี่น้อง อ่าไผซื้อไปแล้วก็ขอบคุณเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ชุดแม่ลูกบุญธรรม สองหมื่นหกพัน นาเลี้ยงนาเลี้ยง สุดคุ้มสุดคุ้มครับชุดนี้ครับสุดคุ้มเด้อ สุดคุ้มเด้อเล็บงาม โอ้ยตัวนี้มันเด็ดอีหลีครับ เด็ดอีหลีครับมื้อนี้ตามหาเจ้าของเด้อครับตามหาเจ้าของเด้อมื้อนี้ครับ หนาอีหลีครับลูกช็อกโกแลตตัวนี้ครับ นี่ถ้าเอาตัวเดียวนี่หมื่นสองพันห้าร้อยครับ ถ้ายกชุดไปถึงแม่ลูกบุญธรรมนี่สองหมื่นหกครับ แต่ตัวนี้ก็หมื่นหกพันห้าร้อยครับ แม่แยกลูก นี่ เกรดงัวฟาร์มครับเกรดพรีเมียมเด้ เกรดงัวฟาร์มเด้นี่ สูงร้อยสี่สิบมีลูกมาแล้วหนึ่งโตเด้อตัวนี้ครับเพิ่นมีลูกมาแล้วหนึ่งโตโครงสร้างใหญ่ดี อ้าว ชุดแม่ลูกบุญธรรมสองหมื่นหกพัน จัดไปครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งชุดต่อไปครับเป็นงัวแม่สาวลูก เค เอฟ เค เอฟ สามหนึ่งครับ เค เอฟ สามหนึ่ง สูงร้อยยี่สิบห้าแล้ว อายุสิบเดือนได้ครับตัวนี้ครับ นี่หนาดีคือกันโบกใหญ่ครับแข้งขาใหญ่โบกใหญ่ครับหมื่นสามครับ หนึ่งหมื่นสามพันโบกใหญ่ดีครับ โอ้แข้งขาครับ สมชื่อว่าลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ แม่เพิ่นเป็นหูกระทบเด้อแม่เพิ่นครับเพิ่นสม เค เอฟ สามหนึ่งไปครับ นี่ ออกมาก็เป็นตัวแม่อย่างดีเง่าอัดลาดครับ เพศดำปื้อปื้อเพศดำปื้อปื้อเง่าอัดลาดแข้งขาใหญ่ครับ นี่เบิ้งครับเบิ้งโลดที่เด็ด หนึ่งหมื่นสามพันครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ย่านแน่นอนรับประกันย่าน นี่ใหญ่มาซื้อบ่ได้ครับราคานี่ครับเพราะว่างัวน้อยมันใหญ่ไปนาครับ ห้อยลำปีนี่ลืบแล้วครับลืบแล้วยังอีกบ่หลายลืบแล้ว เคยเป็นตั้งแต่มือออก ดีแล้วเป็นแต่น้อยใหญ่มากก็สิบ่ได้เป็นผ่านลำปีเรียบร้อย แนมแทบสิบ่เห็นแล้ว สีปอดอยู่ครับปอดดี นี่ปอดดี โอ้ชุดชุดสองหมื่นหกก็เด็ดคือกันครับชุดแม่ลูกบุญธรรมเด็ดคือกันเด้อ อ่าตัวนี้หมื่นสามครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งหมื่นสาม นาเลี้ยงคือกันเด้อคุณพ่อคุณแม่ เพศดำดีโกกหางใหญ่ดี โอ้ย่านตาสะย่านตาสะ ตั้งข้อนักเป็นสองโล นี่ สมบามันใส่รับรองหูสันครับงัวประมาณสิบเดือนครับประมาณสิบเดือนได้ยี่ดอกนี่ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว โอ้โหโอ้หนาแห้ง หมื่นสามครับหนาแห้งลูก เค เอฟ สามหนึ่ง มือนี้ยังตามหาเจ้าของครับมือที่สองตามหาเจ้าของอยู่ ใหญ่ๆครับปูน ยืนจนเถิน สูงร้อยยี่สิบห้าจังน้อยร้อยสามสิบบ่อยู่ครับ ตัวนี้รับรองว่าใหญ่ครับนมกะซีเต่า เลี้ยงไปมิแต่ใหญ่ไปนาครับง้อน้อยใหญ่ไว้สัดโดงๆเลย หนึ่งหมื่นสามพันลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นี่ตบหัวได้เอามาเบิ่งของถือครับของถือ ถือสุดในคลิปนี้ ราคาเก้าพันบาทราคานี่ขายเลยพี่น้อง เก้าพันบาทเลี้ยงเป็นเดือนแล้วตัวนี้ สิบเดือนแล้วงัวตัวนี้เบิ่ง เขาออกแล้วนี่ <laughs> งัวไทยๆ งัวไทยๆเกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริง อยู่นี่ดีแน่น่า เก้าพันบาทนี่ครับเก้าพันบาท นี่ เก้าพันบาท ตัวนี้พิกัดกับใกล้ๆกันครับราคาเก้าพันบาทครับ เอาไปทิมไว้เดี๋ยวก็ใหญ่งัวสิบเดือนครับได้ครับอ้วนครับ กินแตะห่ำกับเฟืองครับงัวตัวนี้ งัวอยู่นี่กินแตะห่ำกับเฟืองเด้อตัวนี้ก็ผ่านลำปีสิกินเรียบร้อยครับ แนมแทบสิบ่เห็นห้อย บ่สังเกตกับบ่ฮู้ว่าเคยเป็น <laughs> เพราะว่ามันลืมหมดแล้วซุ่มนี้เป็นแต่น้อยครับ เป็นแต่น้อยใหญ่มากก็เศร้าเป็น เก้าพันบาทเก้าพันบาท นี่เล่มยาดีขนาด นี่เล่มยาดีขนาด งัวดีงัวดีครับงัวดี เก้าพันบาท สุดยอด เล่มยานี่สุดยอด อายุประมาณสิบเดือนได้ครับตัวเก้าพันกะบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอาไปทิมไว้ ว่าราคาเก้าพัน ใหญ่มาอาจสิซื้อบ่ได้งวดละเก้าพันนี่ ท้องมากก็แฮงสิคักราคาก็สิบ่อยู่ดอกเก้าพันนั่น พี่เบิ่งครับ เบิ่งครับพ่อไปทิมไว้อยู่เด้บ่าวตึงว่า ปล่อยใช้น้ำมูน้ำพวกไว้ นี่ นี่เบิ่งครับ ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงเรียบร้อยเด้อครับตัวนี้ครับพิเศษกว่าหมู่ครับเพราะว่าเพิ่นมาโดนแล้ว บ่าวตึงกาสีเลี้ยงไว้ก็เลยฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยอ้วนแล้ว อ้วนข้าวเดียว อ้าวสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องชื่นชอบ ชุดใดครับ ชุดแม่ลูกบุญธรรมแยกก็ได้เด้อถ้าแยกก็สิแพงแน่ครับไปน้ำกันกะโอ้ลดตั้งสามพันครับ ไปน้ำกันลดตรงสามพันครับเบิ่งที่ครับตัวนี้สิบหกห้าร้อยตัวนั้น หมื่นสองพันห้าร้อยร่วมกันเป็นสองหมื่นเก้าครับ เมื่อนี้บ่าวตึงยกชุดเป็นชุดแม่ลูกบุญธรรมเอาสองหมื่นหกพ่อครับส่งไกลๆนี่เด้อครับเด้อว่าดีไม่มีปัญหา อ่าสนใจโทรหาบ่าวตึงได้ แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับอยู่ดีมีแฮงครับร่ำร่ำรวยๆ นอนอยู่ซื่อๆก็รวย เพราะว่ามีผู้เอาลอตเตอรี่มาขายให้ถือรางวัลที่หนึ่ง รวยซ้ำ สวัสดีครับผม